สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการ กว่าจะมาเป็น ผมนายณัฐวัฒน์ สุพรรณนอก นิสิตภาควิชาประวัติศาสตร์ครับ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับว่ามหาวิทยาลัยของเรานั้นมีการเรียนการสอนประวัติศาสตร์นะครับ แต่ทุกท่านเคยสงสัยกันไหมครับว่ารุ่นพี่ที่เรียนจบไปนั้นจะนำวิชานี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือชีวิตการทำงานอย่างไร ซึ่งผมก็ได้นำรุ่นพี่ที่เรียนจบไปแล้วมาสัมภาษณ์ในวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายธนดล เดชประคองครับ หรือชื่อเล่นชื่อโอ๊คเป็นนิสิตระดับ หกสาม ที่เพิ่งจบการศึกษาครับ
อืมเพิ่งจบการศึกษาด้วยนะครับ แล้วปัจจุบันตอนนี้พี่ทำงานอะไรครับ
เป็นพนักงานบัญชีครับ
อืมแล้วในอดีตเนี่ยพี่มีแรงบันดาลใจอะไรที่อยากจะมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเราครับ
อ๋อก็เพราะว่าตอนสมัยเรียนมัธยมเนี่ยเราชอบประวัติศาสตร์อยู่แล้ว แล้วทำคะแนนได้ดีเลยอยากศึกษาเพิ่มเติมประกอบกับว่ามศวเดินทางได้ง่ายขึ้นด้วยครับ
อืมแล้วทักษะที่พี่เรียนเนี่ยในวิชาประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยนำไปปรับใช้ในชีวิตการทำงานพี่อย่างไรบ้างครับ
สำหรับการปรับใช้นะครับก็คือเราเรียนประวัติศาสตร์ก็จะมีการวิพากษ์หลักฐาน ซึ่งเรานำมาปรับใช้ในเรื่องของการวิเคราะห์เรื่องของเอกสารการลงบัญชี เพราะว่าการลงบัญชีแต่ละประเภทมันลงแตกต่างกัน เราก็ต้องมีการวิเคราะห์และวิพากษ์ไปด้วยนั่นเองนะครับ
อืมแล้วสุดท้ายนี้พี่มีข้อคิดหรือมุมมองอะไรอยากจะฝากถึงพวกเรารุ่นน้องไหมครับ
ก็เราอยากให้เราตั้งใจตั้งมั่นสู้ๆในการใช้ชีวิตของการศึกษาระดับปริญญาตรีแม้จะหนักหนาแค่ไหนก็ผ่านไปได้ครับ
ครับผมก็ภาควิชาประวัติศาสตร์ของเรานะครับ มีประโยชน์มากมายนะครับ ที่จะนำไปใช้ชีวิตประจำวัน หรือจะนำไปปรับเปลี่ยนประยุกต์ใช้ในชีวิตการทำงานนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ต้องขอจบโครงการ กว่าจะมาเป็นเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ